And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ หลังจากที่ขึ้น D3 ไว้หลายวันแล้วนะ ไม่ได้มาเล่นต่อเลยนะครับ มัวไปรีวิว มัวไปทำนู่นทำนี่ มัวไปเล่น ID อื่นนะครับ มาต่อสักหน่อยฮะ ก่อนปิด เฮ้ยผมว่าเกมภาคนี้เนี่ยเล่นออนไลน์แล้วแบบเกมไม่มีหนืดไม่มีหน่วงเลยนะ ไม่เหมือนกับเกมภาคเก่าเลยนะฮะ ยกเว้นแบบไปเจอคู่ต่อสู้อาจจะแบบเน็ตไม่ดีจริงๆระหว่างเล่นนะครับ หรือว่าอาจจะตั้งใจปิดเน็ตอีกเรื่องนึงนะครับผม แต่ภาพรวมโอเคนะฮะ มาสำหรับแผนนี้นะครับผมบางคนอาจจะถามมานะว่าใช้แผนไหนนะครับ ผมใช้แผนใน Other League ยุโรปนะครับผมแล้วก็เลือกที่ Dynamo Kiev นะครับเป็นลีกใน Other League ยุโรปนะครับไปลองใช้กันดูนะ DMF ยืนต่ำมา
Songs, it is the perfect sound.
ครับอุ้ย เฮ้ยเสื้อสวยดีว่ะมองไกลๆเสื้อสวยอะแบบ
One glance and you know where we are.
แฟนซีมากเลยอะ
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
<laughs> เฮ้ยชอบว่ะ เดี๋ยวไป ใช้ตาม เสื้อสวย เสื้อสวย เสื้อ สวยคึกเลยไหมคึกเลยไหมไม่ให้ยิงหรอกครับ
And boy, does it add to the occasion.
เสื้อสวยเสื้อสวยสะดุด ตาเลยสะดุดตาเลยปิด
As you can see, we've already started here.
ปาร์ตเลยปิดปาร์ตเลย ปิดปาร์ตเลย มา
Well, if you're looking for a showstopper, I think we need to look no further than Kaka here, Peter.
ออกที่ เนมาครับให้สั้นๆ ไปล็อบสัน เอ้ยเอ้ย
To me, it's all going to be about how much of the ball he's going to see.
คืนก่อนคืนก่อน นัดนี้อิเนส ตาไม่ฟิต
So does he have a specific role?
ผมไปลอง เล่น ID อื่นผมใช้ Quick Counter Out Wide อะไร
Yeah, basically to get on it and take it to the opposition.
เนี้ยพยายาม เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับตอนนี้
That's what he does.
ผมใช้ Possession นะครับ
And in doing that, he engages everybody around him.
โยก ไม่ทัน
Yeah, he's terrific.
เอาคืนมาเอาคืนมาไม่ได้ เหลือสายบอลยาวผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะฮะลองบอลเคาน์เตอร์กับลองบอล
Yeah.
อะยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ
Excellent challenge there, uncompromising.
ไหล
Couldn't quite squeeze that one through.
ตอนนี้ลองไป 3 สายแล้ว3 สายนี่ก็ใช้เวลา 2-3 สัปดาห์เลยนะตั้งแต่เกมเปิดนะครับ
Grealish. Gabriel Jesus.
ลองเล่น ID นี้สายนี้ ID นี้สายนี้นะก็ไต่แรงไปเรื่อยๆนะฮะก็ได้ประมาณ 3-4 เนี่ยนะครับ <laughs> ไม่ได้ปั๊มไป1สัก ID หนึ่งเลย แล้วจังหวะนี้เอ้ยสวย
Interesting ball.
มากมาเซโลกระแทก
Well cut out, no margin for error there at all. They've managed to get it away.
เก็บได้สวย สวยไปสวย
Messi.
เดี๋ยวหลังอัปเดตผมจะลองเล่น ลองบอลบ้างนะฮะ
Neither of these two want to come off second best.
เล่นแบบ บอลโยนยาวบ้างนะครับจะเป็นยังไงต้องลองให้หมดต้องลองให้หมดทุกซอกทุกมุม
Mbappe. Messi.
ไม่ได้
Just a whisker away.
เมสซี่เมสซี่ ดูจังหวะนี้ฮะแตะมาแล้วโอ้ยเขาไม่กดข้าม replay ด้วยขอบคุณมากขอบคุณมากผมชอบมากเลย ผมชอบมากเลยเจอคู่ต่อสู้ไม่กดข้ามเนี่ย เราจะได้ดูกันเต็มอิ่มไปเลยนะฮะ แต่เสื้อสวยมากอะชุดสวยมากเลย เดี๋ยวจำทีมไว้นะเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตว่าทีมอะไรเดี๋ยวย้อนไปดูได้ครับว่าทีมอะไร เอาใหม่
Kaká.
กาก้า เอ็มไม่ขยับอ่ะเอ็มไม่ขยับเอ็มไม่ขยับเราเล่นสาย position นะ
Mbappe. He's found a way through.
ID นี้ แล้วกาก้า
Oh, great chance! It's run loose.
ติดบล็อก เนมา
Who's going to get there? It's anyone's ball now.
ยิงซ้ำไม่ได้ อ่ะอ้าวเข้าไป
It's
เฉย
in, and it is an own goal.
โอ้ยถ้าเป็น
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, but
เราก็คงเซ็งอ่ะ เขาไม่กดข้ามดูครับดู
I suppose it can happen to anyone.
ตัวซ้ำเข้าช้าแต่ว่ามีตัวช่วย <laughs> ไส้ศึกไส้ศึก ไม่รู้จะโทษใครเลยโทษคนส่งคืนหรือว่าโทษประตู โอ้ยเป็นเราก็
Well, who saw that coming?
หัวเสียเหมือนกันนะจังหวะแบบ
It has certainly made things interesting.
อ้าว เขาหัวเสียนิดนึงแล้วเสียบอลเลย
Often chances are hard to come by in these games, and just one mistake
จ่ายบอลพลาด แล้วไปเลย เอ็มบัปเป้ให้
could be all it takes to make the difference.
รีบรีบรีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
And it's played forward.
เดี๋ยว ไปลองใช้บ้างว่ะชุดนี้สวยดีแสบตาดีฮะ <laughs> แสบตาดีโอ้ลูมินิเก้
Gabriel Jesus. Kaka.
ประคองประคองประคองไอ้กาก้ายิงไกลป่ะกาก้ายิงไกลเฮ้ยสวิตตัวไม่ทันโอ้ย <coughs> เสียงแหบเลย โอ้จะเอามาเซโลมาบังบอลไม่ได้
Thrills all square in the blinking of an eye.
กดไม่ทัน มัวไปบังคับตัว ใน
Yeah, since going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell,
วูดูเสื้อสวยมากดูดิ มอง ชัดๆโอ้โห เหมือนกับ
which for me deserved that equaliser.
นักแข่งฟอร์มูล่าวัน <laughs>
And he stuck it away as if laser guided.
เฮ้ย ชุดสวยจริง
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
โอ้โห เหมือน นักแข่งรถ เลย
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
เฮ้ยแสบตา จริง <coughs> ตีเสมอครับไม่เป็นไร
That has certainly made things interesting.
เอ็มบัปเป้อ้าว ตามเอ็มบัปเป้ไปใช่ไหม
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
หักลูกนี้วนวน วนวนวนไม่ ได้วนวนไม่ได้วนไม่ ได้
Tails most definitely up now.
บีบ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  ประคองประคองวิ่งตามวีล่าวีล่าวิ่งดักมาเซโลโอ้โห เสียงแหบเลยผมนอนน้อยนอนน้อยนอน
He's got away.
น้อยนอนน้อยบอลมานี่เอาบอลมานี่เอาบอลมายืนกันอยู่ได้ยืนจ้องกันอยู่
Oh, now here's a good battle, bicep to bicep. Pressing's intense, and it's paid off.
ได้ส่งคืนแบบนี้ก็เสร็จเรานี่มารอจังหวะ เพื่อนก่อน
And there's his chance to lead the counter.
ให้โอ้โหเอ็มบัปเป้ไม่ขยับเลยว่ะ
Time, excellent interception.
เมื่อกี้ไปเล่น quick counter มาแล้วแบบ
Shifted upfield.
พอมาเล่น possession นี่คือต่างกันเลยนะ รู้เลยนะว่าต่างกันนะครับ
Grealish.
เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยลองไปเรื่อยๆลองไปหลายๆแบบเฮ้ย
Kaká.
เฮ้ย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 
Poor pass that, sloppy.
ระวังแจ็คกิลิส
This might Grealish! Oh, that is very close.
2 นาทีครับ
Oh, the technical control was exquisite.
<coughs> ฝนตกอีก
The pummel attempt was
ระหว่างเล่น อยู่นี่ฝนตก เน็ตอย่าหลุดละกันอย่าหลุดละกัน
exasperating. And the referee brings the first half to a close.
นัดแรกก็ ชนะมานะแต่ว่า
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
เว้นไปนานเลยนะฮะไอ ดีนี้ นัดแรกชนะไว้ตั้งแต่ ตอนขึ้น D3 นู้นเลยตั้งแต่ แรกๆเลย ตั้งแต่วันแรกๆที่เปิดลีก
Well, the scoreline indicates a pretty tight game, but there has been a lot of action in it,
แล้วก็เว้นไปนาน เลยนะครับไม่ได้กลับมา เล่นเลยไอดีนี้ สาย แรงนะ ไป รีวิวบ้างไป เล่นแผนอื่นบ้างทำ
and it has been an exceptionally good watch.
นู่นทำนี่บ้าง
The score at half-time, 1-1.
เดี๋ยวซีซั่นหน้าค่อยว่ากัน ใหม่
Well, we're already into the second period.
ซีซั่นหน้ามันมีเวลา คิดว่าซีซั่นหน้าน่าจะมีเวลามากกว่า นี้นะฮะ
Changes made by neither side, from what we understand.
ซี ซั่นนี้เนี่ยมัน แบบซื้อเวลานะฮะก่อนอัปเดตวันที่
Kaká.
16 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ
Here it is, cross.
โขกลูกนี้เรียบร้อย เปิดวงเกมมิ่งก็ได้นะ
Well, whenever he reminds us of his wondrous skill set, it's usually something very memorable or even unforgettable.
จ๊ะ สวยงาม เอ็มบัปเป้เล่น ไปบ่นไป ตัดเข้ามา
We'll certainly remember that one.
ตอนแรก จังหวะแรกจะตั้งใจเปิดเข้าไปด้านในนะไปเปิดให้กาก้า
That is a fine goal, really efficiently done.
เฉย ครับขึ้นนำอีก ครั้งหนึ่งครับ 2-1
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
2 2-1 2-1 2-1
He gave it everything he had.
อย่าพันอย่าพันลิ้นอย่า พัน สวยเขารีบแล้วเขารีบเขารีบแล้วเขาพลาดนะ
Manchester United take the lead.
ฝาก กาก้าคืนสวย หลุด อีกแล้ว
Good ball, and it could be in.
ครับยิงสตันนิ่งตุ้ม
Oh, shooting chance!
ติดเสา
Yeah.
โอ้โห กะจะฝังอีกดอกหนึ่งไม่ได้ครับระวังลูกสวนด้วยระวังลูกสวนด้วยเดอะบอยให้
Grealish.
ช่องนี้เสร็จ
Oh, that's frustrating.
แล้วโอ้โหผม
The pass just wasn't good enough.
อยากพาก BCL มากครับตอนนี้อยากให้มีโหมดล็อบบี้เล่นกัน
Passing is crisp and sharp.
เหลือเกินฮะ อยากให้มาไวๆเหลือเกินฮะอยากพาก
Kaká.
BCL มากครับตอนนี้
Whatever happens,
เนมา เนมา
that's the kind of movement which raises hope.
เนมา เปิดเข้าไปเลียดๆเข้าฮอต ไม่ทันครับดอนนารุมมา
Keeper sees it all the way.
เห
The attendance for this match was 71,898.
ลือ 30 นาทีฮะใกล้ถึงเวลาของตัวสำรองเขารีบเขารีบรีบจ่ายก็เสร็จ
Pretty loose pass.
เรา
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
คิมิก ไป ลอบสัน
Ah, quality deserted them when they really needed it.
กาก้า เอ็มบัปเป้ไม่ขยับครับ position โอ้โหช้าเวียร่าเดอะบอยโอ้โหเดอะบอย
Vieira simply refused to be outdone there.
stunning ล็อบเทส
Defenders on the back foot.
มาเซโล ชนเลยมาเซโลนี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ID นี้ผมยัง
Manchester United can breathe again,
ใช้มาเซโลเป็นแบ็ก ซ้ายอยู่นะครับ
just.
4ดาว
Well, I thought they got off lightly there.
ตำนาน แล้วนะ ตำนา
The odds were stacked against them.
นมาเซโลกาก้าไปไม่เข้าใช่ไหมโอ้โหกระเด็นเลยวะ <laughs> อ้าวเข้าเท้าชนกันอาจารย์ ไม่ว่าอะไรครับ
It's gone for a throw-in.
แจ็คกิลิสโอ้โหผมชอบชุดแข่งมากเลยอ่ะ โคตรเท่ <laughs> โคตรเท่จริง <laughs> เดี๋ยวไปลองบ้าง เหลือ20นาทีครับอ่ะเขากดพอดีเลย เปลี่ยนครับตามเซตของเรานะครับฮาแลนด์นี่ผมยังไม่ได้ตันเลยนะกะว่าเอาลงสนามไปเรื่อยอ่ะอัพเวลไปเรื่อยๆนะฮะประหยัด <laughs> ประหยัดตัวอัพเวล มาอิเนสตา แล้วก็โยฮันคัฟครับ3ตัวสำรองหลัก มายังไว้ใจไม่ได้ครับยังนำอยู่ลูกเดียว
Substitution on the field. Number 22,
มายังไว้ใจไม่ได้
Kaká.
Iniesta.
ขออีกลูกหนึ่งโยฮันคัฟเบิล สวยมากเลยคิมมิกข้างใน
Picked out the runner.
ฮาแลนด์พร้อมไหมพร้อมไหม
Great work on the overlap.
stunning เข้าไปแล้วตุ้มลูกนี้โอ้โหชนเสาอีกแล้วโอ
Coming on the field,
้ ยขออีกลูกหนึ่งก็ไม่ได้
number 20,
Bernardo Silva.
ระวังด้วยระวังจังหวะส่วนด้วย
And it's
อย่า
Bernardo
Messi.
รีบอย่ารีบอย่ารีบ
Silva.
เวล่าสวยมากต้องเอา
Number 8,
And it's Neymar.
เวล่าไล่นะครับให้เอ้ยอิเนสตาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทัน แล้ว
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
เวล่าประคองเวล่าประคอง เวล่าประคองอ้าว จ่ายพลาดคืน ก่อนคืนก่อน
but will they?
Safety first เปิดบอมมาแล้วอิเนสตาขึ้นฮาแลนด์
Great defending, strong and determined.
พักคืนอิเนสตาสวย มาก
And he's in on it's Iniesta!
อิเนสตาโอ้โห กด shift อีกแล้ว
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
ยังเป็น ของเราต่อ
Iniesta has every reason to be disappointed after being played in so well.
ยังเป็นของเราต่อโยฮันครับ ยัดไปฮา แลนด์อิเนสตา แก้ตัวอิเนสตา
The gaffer. Iniesta!
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
ยังติดลูกชิ ปอยู่โอ้
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
ย โอ้ ย โอ้ยขาย ขำต่อ อิเนสตาไป
Cruyff gets it back.
ครับ ครับยัดไปฮาแลนด์ฮาแลนด์รอจังหวะเนมาหมุนหมุนแล้วโอ้ย
Haaland. And here's Neymar. It's a collective sigh of relief from the defence.
ลั่น ลั่น ลั่น
Really was just waiting to pounce on any slip-up, and he was gifted a chance.
ยิงทิ้งยิง ขว้างไปหลายลูก แทนที่จะได้อีกลูกหนึ่ง เวลาจะหมดแล้วบุกต่อ
1 minute added time.
ไป ครับขอแถมอีกลูกหนึ่งฮาแลนด์บังบังเฮ้ยโดนดึงอ้าวนึกว่าจะได้ฟรีคิกเป่าจบไปเลย
Haaland.
โอเค ครับ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
นัดที่ 2 ของ อะไรนะ D3 นะฮะ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch, just one between them.
โอ้โหแต่ ชอบเสื้อมากเลย ชอบชุด มากชอบชุดมาก
How do you look back on the game then, Jim?
นึกว่านักแข่ง
It was a very good game, playing in the right spirit with a fitting atmosphere.
ฟอร์มูล่าวัน <laughs> สวย มาก ขอต่ออีกสักแมตช์หนึ่งฮะ แต่น่าจะเล่นไม่ครบ10แมตช์แล้วครับ เจอ D4 ฮะปักกีซอง รูปประจำตัวน่าจะใส่รูปของเราได้เนาะมันจะเท่มากเลย มาครับนัดที่2นะฮะ โอ้โหมาเซโลหัวตกว่ะ ผมไม่ได้ใส่แบ็กซ้ายสำรองมาซะด้วย เบคแฮมฟิตนะแต่ว่า ใช้อิเนสตาไปก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วถามทำไม โอ้ยแผนคล้ายๆกันครับ ลังนิก
And colour, and the juices are flowing.
มาครับโอ้โห โมเดลแมนยูเหมือนกันเลยฮะ
This place simply a monument to the game.
เกมเริ่มครับ เราเป็นทีมเยือนนะฮะ
So much prestige, so much pride,
บอลอยู่ที่ลาเฟลวาลัน
so much passion
มาทางด้านขวาครับ
whenever football is played here.
อัลเบิร์ตเฟเลยัดไปเสร็จเนมาครับ เว ล่า
And if you did just miss it, we are up and running already.
กาก้า ประคองครับไป เอ็มบัปเป้หมุนกาก้าไปแล้ว ให้
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
ติด ติดติด รอจังหวะรอจังหวะคิมมิก
David De Gea,
อย่าช้าอย่า ช้า
simply because of the remarkable strides he's made to earn the worldwide respect that now exists.
เฟเล จ่ายเข้ามาข้างในเสร็จเลยครับ อิเนสตารอจังหวะเอ็มบัปเป้วิ่ง
From an insecure, hesitant spell, he's grown into a supremely confident and assured character.
ช้าช้าช้าจะ ออกตัวช้านะครับ นักเตะ จะค่อยๆวิ่ง กลับมาเชื่อมบอลนะครับสำหรับ possession เกม
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him.
ต้องสาย ใจเย็นสาย เน้นครองบอลนะครับ ไล่ไปตัวหนึ่งไล่ไปตัวหนึ่งเอามิดฟิลด์ไล่โอ้ยชิปลูกนี้เสร็จแล้ว
Lobbed in behind. Too much on it, and that's the keeper's.
ออกไว้ออกไว้ โอ้โหมาหานี่มาเฉยมาหา นี่มาเฉย
Well, that's been cut out, well played.
เก็บบอลไม่อยู่อ่ะเก็บบอลไม่อยู่เก็บ บอลไม่อยู่
De Jong. And here's Cristiano Ronaldo.
บังบังบัง match up match up ระวังระวังยิงไม่ยิงไว้จ่ายเสร็จแล้ว ดักได้สวย
Expertly cut out, really nicely done.
สวนกลับได้ไหม กาก้า
A real chance to break.
เอ็มบัปเป้ไม่วิ่งว่ะเอ็มบัปเป้ไม่วิ่งรอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อน ต้องสายนี้ หมุนโอเคไปแล้วหนึ่ง
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable match.
อิเนสตาหลุดอิ เนสตาโอเคโอ้โหบอลเหมือนทะลุตะข่ายนะ
Chance! Oh, Manchester United!
ต้องใจเย็นครับ จะแทงสุ่ม4สุ่ม5นี่คือกองหน้าเราไม่ได้
Manchester United take the lead.
วิ่งอ่ะเพราะว่ามันเป็น possession นะครับ นี่ต้องรอตัว hole player เติมขึ้นมานะบางจังหวะ
And he stuck it away as if laser guided. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things.
เอาละ ครับปลดล็อกได้แล้ว เปิดซิงค์ได้แล้วสกอร์แรก
Just put your foot through it and That was a good example.
เล่นไปตามเกมเล่นไปตามเกมของเรา
Great contact, and the keeper had very little chance.
จะทำ3แมตช์รวดหรือเปล่าครับมาเซ โลตัดได้
So we have our breakthrough.
สวย เนมาเอาละครับ แบบนี้วิ่งก็ต้องจ่ายแล้วครับเอ็มบาเป้
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the...
เฮ้เฮ้
He scored!
ประตูที่2มาแล
Hot knife through butter.
้วนี่แหละครับ
They have done it again.
จะทำลายความ มั่นใจฝั่งคู่ต่อสู้ ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
That looks like a preconceived plan.
เรายิงเขา ได้
Win the ball and then unleash.
ไวๆแบบนี้ติดต่อกันนะฮะ <coughs> เชื่อไหมเขาจะจ่ายพลาดนะใช่
Manchester United take a 2-goal lead and things should be comfortable from here on in.
ไหม เขาจะ เล่น แต่เขาจะหลุดไปนิด นึงอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ต่อเนื่องเราต้องต่อเนื่องหูย
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
นี่แหละเหมือน เป็นโอกาสทองอ่ะ ถ้าเป็นมวยก็ เหมือนเรากำลัง
Son Heung-min picked out brilliantly.
ไล่ตอนเข้ามุมยุบ
Cristiano Ronaldo!
โดนสตันนิ่งฮะ
The crowd reaction tells you just how close that was.
เกือบเหมือนกันเกือบเหมือน กัน
Cristiano Ronaldo probably tried a bit too hard then.
ข้ามคานไปเยอะ ไม่เกือบอะ
He should have relied on technique as opposed to power.
ยิงไกลของโรนัลโดครับ ไป เล่นไปตามเกม ผมชอบนะเกมแทบไม่เจอ เกมหนืดเลยนะครับ
Nicked it back promptly.
ก่อนเราเริ่มจับคู่เนี่ยเราเลือกได้ว่าจะแข่งหรือเปล่าถ้าสัญญาณเน็ตเขาไม่ดีนะฮะถ้าไปเจอสัญญาณเน็ตไม่ดี
Mbappe.
ยกเว้น ระหว่างเกมอาจจะไปเจอแบบ
Played out wide into space.
เขาอาจจะเดินขึ้นลิฟต์อะไรเงี้ยเดินขึ้นเขาหรือว่าปิดเปิดเน็ต
Bruno Fernandes.
<laughs> อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ แต่ภาพรวมโอเคนะเกมภาคนี้เล่นออนไลน์ เอ้ยโรนัลโดว่ะโรนัลโดว่ะข้างในว่ะข้างในโด
Oh, what a pass! Shooting chance!
น
Taken with style!
บังไม่มิด สอนนะสอน ซน สอนโคตร ซนเนี่ยครับ
Pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
มี
Well, that defence is perplexed by the fact they've allowed him the space.
นิยมใช้กันมากนะครับซอนฮึงมิน ตอนเนี้ย ไม่ใช่แค่ใน mobile นะผมเห็นใน PC ในคอนโซลก็ใช้กันเยอะนะครับ ตัว standard นี่โอเคแล้วเนี่ยซอน
This is threatening to become a really good game.
ดนตรี ใครแตกตอนนี้ ต้องระวังโมเมนตัมกำลังใจ
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
ของเขาจะกลับมานะครับ ผมใส่ลูกที่3ไม่ได้นี่สิอันพลาดแล้วกลายเป็นเราพลาดอ้าว
They have the momentum now. He's got away.
ดักได้ครับรอจังหวะ ออกขวา
Kimmich is charging up on the overlap.
เปิดเข้าไป ด้านในโขกลูกนี้ไม่ได้ครับเก็บได้เนมาปั่นลูกนี้ไม่ได้อีก
Decent hit! It's run loose. Who's going to get there?
อ้าวบอลไม่ออกอีกโอ้ยนึกว่าจะได้เตะ มุม
De Jong
เอ้ยระวัง ฮะระวังเขากลับมาได้ระวังเขากลับมาได้รอ
could move up a gear here. Bruno Fernandes.
ดักข้างหน้าคนนึงดักข้างหน้าคนนึง ประคองโอ้ยโดนยิงมาเอ้ยเกือบ
And the flag
<laughs> เสาช่วยชีวิต สอนมาอีกแล้วคอสเข้าไปด้านในระวังโด
Oh, important interception.
โอ้โหเกือบโดนตีเสมอ
There will be 1 minute added time.
ทด1 นาทีโอ้ยใจสั้น
And the counter is on.
แก้ ระวังพลาดระวังพลาด
Mbappe
ไปแล้วกาก้าไปแล้วรอจังหวะเอาไปได้หลุดเลยขออีกหนึ่งลูกครับต้องขออีกหนึ่งลูกแล้วลูกนี้สตันนิ่งตุ้ม
looking for a runner. He's through here. He's had a shot! He has done it!
โอ เค ต้องตัดกำลังใจเขานะ
And there's the goal they've been looking for.
โมเมนตัมกำลังใจเขา กำลังกลับมาแล้วนะครับแหมถ้าเกิดมัน เข้า 2-2 เมื่อกี้เนี่ย
With time and space aplenty, he was never going to miss.
คือรูปเกม อาจจะเปลี่ยนไปเลยนะ
Yeah, I really...
ดีที่เรามาได้แถมอีก หนึ่งลูกนะฮะก่อนช่วง
And the first 45 minutes are up.
จบครึ่งแรกไปนะครับ
Manchester United are 2 up,
3-1
and on the balance of things, I would say deservedly so.
โอ้ย ดีที่ยิงคมนะ
They had a very coherent game plan, margin getting bigger.
มาต่อครึ่ง หลังเลยครับ มา
Manchester United head in for half-time with a 3-1 lead.
เล่นในเกมของ เราเล่นในเกมของเราครับ เล่นด้วยความมั่นใจไปก่อน ไปแล้ว
Already up and running for the second half.
กาก้าโอเค หักเข้ามาด้านในดึงแล้วให้
So both teams emerge the same as they were before the break.
อ้าวยังได้ อยู่ไป มาเซโลเติมมาย้อนโอเคใจเย็นใจเย็นเซตใหม่เซตใหม่
It's Vieira.
ยัดเข้าไป เอ็มบัปเป้เบิ้ลโอ้โห
Well read,
กาก้าขยับช้าไปหน่อยนึงระวังระวังระวังชูโรชาร์จ
and the danger is averted. Kimmich,
เว ลาประคองเวลาประคองเวลาประคองไว้ประคองไว้
and here's the chance to counter. Bruno Fernandes.
ดัก ดัก
Oh, well played.
โอ เค
That has snuffed out the danger.
หมุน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 ระวังหมุนกลับมาโดนแล้วโดนแล้วโดนเฮ้ยเฮ้ยต้องเสี่ยงแล้วต้องเสี่ยงแล้วเนมาข้างในข้างใน
Neymar.
โดว่ะเอ
No, he's not getting his way this time.
้ยตัดก่อนตัดก่อนโอ้โหเป็นจังหวะ
Manchester United have a free kick.
ที่ กองหลังกับเวล่าขึ้นไปพอดี มันโดนตัดกลางทางแบบนี้โดนสวนตุ้ม เดียวหายเลยนะฟรี
Well, it is plumb centre, but it is a fair way out on the very cusp of
คิก ครับ ใช้เออร์วินยิงฮะ
credible shooting range.
เออร์วินครับอ้าวเล่นสั้น ระวังครับเนมาเนมา
Now this could be a chance.
<laughs> เนมาจะ stunning ครับ ปั่นก้อยไปลูกนี้ ถึงหรือเปล่าไม่ถึงโอ้โดน
No, the ball needed to be better there.
เบิ้ล
It's a wasted chance.
ยังดักได้อยู่กาก้าม้วนหนึ่งรอบไป
Now it's Mbappe.
เอ็มบัปเป้ซ้ายไปดิวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
Now it's Neymar.
ดึงเกี่ยวสวยมากดูดสวยมากเนมาให้มาเซโลคืนเนมาสั้นๆทันปะวะทันดิทันดิ <laughs> ขโมยมา
Back on the ball again, and it's felt.
ส้มหล่น
Can he finish?
ส้มหล่นส้มหล่น ส้มหล่นต้องเก็บกิน
And they are
ลูกที่สี่นี่แหละต้อง ตัดกำลังใจครับต้องตัดกำลังใจครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลับ
cruising away. Mbappe
comeback กลับมาได้
duly reaps his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings.
<coughs> โอเคแบบนี้น่า
Oh, Peter, you can't teach that.
จะใจชื้นนะแต่ ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ครับ
You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's.
ยังไว้วางใจ ไม่ได้ เล่นในเกมของเราไปฮะ
Superb.
ประมาทไม่ได้ครับช่วงท้ายเกมนี่คือทีเด็ด เยอะฮะท้ายเกมใน
So now the difference is 3.
เกมภาคนี้นะ ทำหน้าไว้ อาจจะโดนคุณอาจจะโดน2 ลูก3ลูกใน
And the assistant referee rightly gives it offside.
ช่วงท้ายก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ซึ่ง มันเคยบ่อยเหมือนกันในเกมภาคนี้ เปลี่ยนตัวหน่อยครับ แรงหมดกันหลายตัว ฮาแลนด์ลงมา ยอนคัฟลงมา ล็อบสันลงมาเบคแฮมไม่ได้ลง
To turn to their benches.
เขาส่งแอนโทนีลงมาครับ นี่เป็นทีมในฝันแมนยูหรือเปล่าครับเนี่ยมีเฟรงกี้ดิยองด้วยเพิ่งสังเกตนะครับเนี่ยโอ้โหนี่แมนยูฤดูกาลหน้าหรือเปล่าโอ้แต่ฮาแลนด์ไม่น่าจะใช่แล้ว <laughs> มีเฟรงกี้ดิยอง
Accuracy. Well, the defence are in a good position to get behind the ball and let them just try from range.
มีซอน ฮึงมิน ซอนฮึงมิน ก็มีข่าวกับแมน ยูนะมีข่าวไปทั่วแล้วครับแมนยู มีแอนโทนีด้วยว่ะ เพิ่งสังเกตนี่เป็นแมนยูฤดูกาล 2022-2023 ป่ะเนี่ย แต่อัลเบิร์ตเฟเรไม่น่าใช่แล้ว
Number
ทิมเบอร์ด้วยเว้ยทิมเบอร์ ด้วย
Oh, well played.
ลูกน้องเก่าเทนฮักอ้าวสวยสิครับแบบนี้ <laughs> เคลียร์มาเข้าทาง เมสซี่โอ้ยทำอะไรดูดีไปเลยแบบนี้
Longer in doubt. It's just about how many.
ทีมนำทำ อะไรก็ดูดี
There was no getting to that.
เข้าทางโอ้โหขาดเลย ว่ะ
No getting to it at all.
5 แล้ว
Expertly done. Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
โอ้แต่ก็ เล่นต่อไปเล่นต่อไป คงไม่กดออกหรอก
There was real venom in the strike
คงไม่ กดออกหรอกใช่ไหม เฟงกี้ดิ ยอง
and clear composure from the placement.
เอ้ย เอ้ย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 เล่นต่อไปเล่นต่อไปเบิ้ล
Manchester United tear their opponents apart once again.
เมสซี่โชว์หน่อยได้เวลา โชว์ได้เวลาโชว์โยกไม่ ติดโยกไม่ติด
They are utterly ruthless.
ให้ฮาแลนด์จับลูกนี้สวยมากตั้ง
Well, unsurprisingly, Peter, the...
ป้อมแล้ว
And the finish!
ตูมเข้าไป ขอหน่อยขอหน่อย
They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
อย่ากดออก นะเล่นให้จบเล่นให้ จบ อยากดู replay อยากดู replay
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
ถ้ากดออก นี่กดยอมแพ้ดิมันจะไม่เห็น replay มาแล้วครับ แอนโทนีป่ะข้างในฮาแลนด์เอ้ย
And very quickly, the substitute made his mark.
ไม่ถึงไม่ถึง ครับ
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
ฝากไว้เน มา เนมาคืนหน่อย คืนมาเอาคืนมาเนมา ไปต่อเนมาโยก
Things looking so easy, almost too easy here.
ต่อเนมาโยกต่อ เนมาดัก
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
อ้าว เข้าทางรับ สันไปต่อไปต่อ เมสซี่โล่งครับ แต่ช้าไปแล้วจังหวะช้ายิงไม่ดีด้วย
They're good.
เหลือ10 นาทีครับ เล่นต่อไปเล่นต่อไป ดู ทรงแล้วเขาไม่ยอมอยู่แล้ว
Now looking to orchestrate a counter.
มาเซโลหมดแรงแล้วตอนนี้
Bruno Fernandes.
เวล่าประคองไว้เวล่าประคองไว้เอ้ยเฮ้ยได้หลุดว่ะฮาแลนด์ว่ะฮาแลนด์ว่ะ
Interesting ball. He's away.
บล็อกบล็อกบล็อก
Tries a shot!
กดไม่ทัน
Sticks it away!
เฮ้ยกด match up ไม่ทัน ยังสู้อยู่ฮะยังสู้อยู่
Perfect placement.
เขายังสู้เราก็ต้องสู้เหมือน
The one place the keeper couldn't reach.
กัน ถึงแม้จะนำอยู่ หลายลูก
Now that's what I call finishing, right in the corner.
เหลือกี่นาทีเนี่ย
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
เหลือประมาณ5 นาทีครับ ไป
That's a cracking goal.
เวล่า ยังมีแรงอยู่ เนย์มาร์ก็ยังเช่นกัน
Manchester United grab a goal, but it's hard to see it as anything much more than a consolation.
ยูวันครับ นายตัว สำรอง สนันนิ่งแป๊กครับสนันนิ่งแป๊ก มาเซโลลงด่วน
Antony.
ดัก เข้าทาง ไปยัดไป
And here's Neymar.
ไปแล้วครับครับจับยาวไปหน่อยโอ้โหเอาคืนมานี่เอาคืนมานี่ออกไปมาเซโล
Cruyff. It's Marcelo.
เปิดยัดเข้ามาครับลูกนี้โอ้โหทำไมไม่ยิงจังหวะเดียวเอ้าติดแข้งติดขาติดแข้งติดขาลอบ
He's in here!
สัน สายยก
And he steered it beyond the post.
เอ้ย โอ้ไม่ได้แถมอีกลูกหนึ่ง จะจบแล้วครับ โอ้ทด4 นาที ขออีกลูกได้ไหมไม่น่าจะทันละ เก็บ จบ เจอกันใหม่
And that's it.
ซีซั่นหน้าครับ
Manchester United, very much the dominant side, almost the only side.
สำหรับ ranking เดี๋ยว จะไปลอง
Every time they got on the ball, they looked like scoring.
สาย บอลยาวบ้างนะครับ
It is a landslide.
ลองไปเรื่อยๆโอ้โหครองบอลเท่ากันเลยนะ
Would you summarise what we've seen today, Nick?
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ
Manchester United really are a very good away side, Peter.
ใครที่เพิ่งเข้ามา ชมช่องอย่าลืมกด subscribe กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ
They've showed a resolve and resilience here that'll be the envy of many.
แล้วเจอกันคลิปต่อ ไปครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพอละไม่เล่นต่อละแค่นี้แหละ
And all that remains for me is to thank Jim Beglin.
<laughs> ไปลอง ID อื่นต่อ
That's it from us tonight. A very good evening, everyone.